ชาวราศีมังกรแคปริคอนได้รับเอฟเฟกต์ส่งผลสะท้อนไปที่มังกรอยู่ในตำแหน่งลาภะ Elephant House นี่คือสิ่งที่หลายหลายคนที่ทำธุรกิจ รอคอยครับ ความน่าเชื่อถือทางธุรกิจเป็นสิ่งที่ราคาแพงที่สุด คนขายตั้งใจผลิตสินค้าด้วยคุณภาพที่ดีนะครับ แต่ไม่สามารถทำให้ผู้ซื้อเชื่อ ไม่สามารถทำให้ผู้ซื้อมีความไว้วางใจในสินค้าได้ ตอนนี้ดาวอังคารดาวแห่งความน่าเชื่อถือ ยืนอยู่ในตำแหน่งลาภของชาวราศีมังกรแคปริคอน อย่างนี้ค้าขายอะไร คำตอบปลายทางก็คือขายได้หมด ขายได้ดี แต่ถ้าถามย้อนกลับมาสัก step หนึ่งว่าเพราะอะไร คำตอบตามดวงดาวบังคับคือ เพราะมีความน่าเชื่อถือต่อสินค้าต่อแบรนด์มากขึ้นนั่นเอง